สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูโจ้นะคะ ในวิชาภาษาไทย ภาษาไทยในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องชนิดของคำในภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำนามค่ะ คำนาม เรามาดูซิว่าคำนามที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีคำนามอะไรบ้าง คำนามนะคะ หมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์ พืช สิ่งของ สถานที่ สภาพ อาการ หรือว่าลักษณะนะคะ ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิต แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต แล้วก็ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม เช่นคำว่า คน ปลา ตะกร้า ไก่ ประเทศไทย จังหวัดพิจิตร การออกกำลังกาย การศึกษา ความดีความงาม กอไผ่ กรรมกร ฝูง ตัว เป็นต้นนะคะ คำนามมีอยู่ทั้งหมด 5 ชนิด คำนามที่มีอยู่ 5 ชนิดเนี่ย คำนามชนิดที่ 1 ก็คือ สามยนาม คำนามชนิดที่ 2 คือ วิสามัญนามนะคะ แล้วคำนามชนิดที่ 3 ก็คือ สมุหนาม ชนิดที่ 4 ก็คือลักษณนาม แล้วก็ชนิดที่ 5 ก็คืออาการนาม วันนี้เราจะเรียนคำนาม 3 ชนิดนะคะ คือสามยนาม วิสามัญนาม แล้วก็สมุหนาม ส่วนลักษณนามและอาการนามเราจะเรียนในสัปดาห์หน้านะคะนักเรียน เรามาเริ่มที่คำนามชนิดที่ 1 เลย คือ สามายนาม สามายนามหรือที่เราเรียกว่าคำนามทั่วไปนะคะ คือคำนามที่เป็นชื่อทั่วๆไปที่ใช้เรียกสิ่งต่างๆ โดยทั่วไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ เช่น ปลา ผีเสื้อ คน สุนัข วัด ต้นไม้ บ้าน หนังสือ ปากกา ตัวอย่างคำสามัญนามนะคะ คือ ตัวอย่างที่ 1 คือที่ใช้เรียกคน ใช้เรียกคนเช่น พ่อ แม่ อา ครู นักเรียน แม่ค้า ตำรวจ ใช้เรียกสัตว์ เช่น กุ้ง หมู ปลา สิงโต งู ตะขาบ ปู ไก่ ใช้เรียกสิ่งของทั่วๆไป เช่น ดินสอ ตะหลิว ตะกร้า ตุ๊กตา กระป๋อง พืช ผักบุ้ง หญ้า ตำลึง คะน้า ผักกาด ผักชี เรียกผลไม้ เช่น มะม่วง องุ่น สับปะรด ลูกตาล แตงโม อันนี้คือตัวอย่างคำสามัญนาม นักเรียนอย่าลืมนะคะคำสามัญนามคือคำที่ใช้เรียกทั่วๆไป เรียกคำนามทั่วๆไปโดยไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ใช้เรียกได้ทั้งคน สัตว์ สิ่งของ พืช แล้วก็ผลไม้ค่ะ ต่อมาคำวิสามัญนามนะคะคำวิสามัญนามหรือเราเรียกอีกคำหนึ่งว่าคำนามเฉพาะ คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่นะคะ เป็นคำเรียกเจาะจงลงไปว่า ใครเป็นใคร หรือเป็นอะไร เช่น พระพุทธชินราชถ้าเกิดเป็นคำนามทั่วไปเราจะเรียกแค่ว่าพระใช่ไหมคะแล้วก็เด็กชายเดชา ถ้าเกิดเป็นคำนามทั่วไปเราจะเรียกแค่เด็กชายหรือเด็กผู้ชาย เมื่อเราใส่ถ้าเป็นคำนามเฉพาะเราก็จะเรียกว่าเด็กชายเดชา คือเราเรียกชื่อเฉพาะของเขาเลยนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด วัดบึงพรานชัย ส้มโอนครชัยศรีเช่นคำว่าส้มโอนครชัยศรีคำว่าส้มโอจะเป็นคำนามทั่วไปก็คือใช้เรียกส้มโอทั่วๆไปนะคะ แต่พอเราเพิ่มคำว่านครชัยศรีเข้ามาส้มโอว่าส้มโอนครชัยศรีเราก็จะรู้ว่าส้มโอชนิดนี้มาจากนครชัยศรีนั่นเองคำต่อมาคือพระอภัยมณี วันจันทร์ เดือนมกราคม เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างของคำวิสามัญนาม เช่น ตัวอย่างที่1นะคะ ที่ใช้เรียกคนก็คือ เดชา สุมาลี รัตนา พิมล ณรงค์เดช นี่คือชื่อเฉพาะ ถ้าเกิดในห้องเราเพื่อนชื่อว่าวันฉัตร เราก็จะเรียกว่าวันฉัตร อันนี้คือคำวิสามัญนามหรือคำนามเฉพาะเจาะจง ต่อมาเป็นตัวอย่างของจังหวัดนะคะ จังหวัดพิจิตร จังหวัดอุดรธานี จังหวัดพะเยา จังหวัดสุโขทัย จังหวัดแพร่ อันนี้คือคำวิสามัญนามหรือคำนามเฉพาะ ถนน เช่น ถนนมิตรภาพ ถนนราชประสงค์ ถนนราชดำเนิน วัด เช่น วัดพระแก้ว วัดมหาธาตุ วัดพระธาตุพนม ถ้าเรามาดูตัวอย่างคำว่าดอยบ้าง ดอย เช่น ดอยอินทนนท์ ดอยสุเทพ ดอยอ่างขาง เห็นไหมคะ คำนามที่เป็นคำวิสามัญนาม จะใช้เรียกชื่อเฉพาะ หรือว่าเป็นคำนามเฉพาะเจาะจง หาว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่าจะไปวัด เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปวัดไหนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราบอกว่าไปวัดพระแก้ว เราก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าวันนี้เราจะไปวัดพระแก้วกัน เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยนะคะ เช่นคำว่าประเทศ ถ้าเราบอกว่าประเทศเฉยๆ ก็จะเป็นคำนามทั่วไป ถ้าเราพูดว่าประเทศไทย ประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลี ประเทศจีน ประเทศมาเลเซีย นี่ก็จะคือคำนาม ชี้เฉพาะ หรือว่าคำนามเจาะจง วรรณคดี ถ้าเราบอกว่าวรรณคดีเฉยๆ เราก็จะคิดว่าวรรณคดีเรื่องอะไร วรรณคดีจะเป็นคำนามทั่วไป แต่ถ้าเราบอกว่าวรรณคดีพระอภัยมณี วรรณคดีอิเหนา วรรณคดีขุนช้างขุนแผน อันนี้ก็จะเป็นคำนามเฉพาะเจาะจงนะคะ ทะเล คำว่าทะเลเหมือนกัน ทะเลถ้าเราพูดว่าทะเลเฉยๆ มันก็จะเป็นคำนามทั่วไป แต่ถ้าเราบอกว่าเป็นเกาะพีพี หาดบางแสน ทะเลระยอง อันนี้ก็จะเป็นนามเจาะจงแล้วนะคะ แล้วก็ ต่อมาก็คือสถานศึกษา ถ้าเราบอกว่า ฉันเรียนอยู่ที่สถานศึกษา แห่งหนึ่ง มันก็จะเป็นคำนามทั่วไป แต่ถ้าเราบอกว่าเราเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ เกษตรศาสตร์ หรือว่าเราเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่ อันนี้จะเป็นคำนามเฉพาะเจาะจงนะคะ อื่นๆ เช่น ช้างเอราวัณ เรือสุพรรณหงส์ หรือว่าสวนนงนุช พวกนี้ก็จะเป็นคำนามทั่วไปเหมือนกัน ต่อมา คำนามชนิดที่3นะคะ คือสมุหนาม สมุหนามคือนามที่ทำหน้าที่แสดงหมวดหมู่ของคำนามทั่วไป และคำนามเฉพาะ เช่น ฝูงผึ้ง กอไผ่ คณะนักเทศทัศนาจร บริษัท พวกชาวบ้าน สมุหนาม คือนามที่แสดงหมวดหมู่ พวกเด็กๆ นักเรียนเห็นตัวอย่างไหมคะ ที่เขาบอกคำว่าพวกเด็กๆ พวกเด็กๆ ก็คือเด็กๆ หลายๆคน อันนี้ก็เป็นการบอกหมวดหมู่เหมือนกัน ฝูงปลา ก็หมายถึงปลาหลายๆตัว อันนี้ก็เป็นการบอกหมวดหมู่ โขลงช้าง ก็หมายถึงช้างหลายๆตัวรวมกันเป็นโขลง เห็นไหมคะ บริษัทก็คือการที่ คนหลายๆคนเข้ามารวมกันทำงาน อันนี้จะตั้งขึ้นมาเป็นบริษัท นี่ก็คือนามแสดงหมวดหมู่เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างคำสมุหนาม หรือว่านามแสดงหมวดหมู่ก็คือ ฝูง คำว่าฝูง ฝูงสัตว์ ฝูงผึ้ง ฝูงนก ใช่ไหมคะ ต่อมาก็คือคณะรัฐมนตรี คำว่าคณะ เราจะบอกว่าคณะครู คณะนักเรียนก็ได้ คณะก็เป็นนามแสดงหมวดหมู่นะคะ กองทหาร แต่ถ้าเกิดเป็นใกล้ๆตัวเราหน่อยก็คือกองลูกเสือ กองเนตรนารีที่เราเรียนใช่ไหมคะ เขาก็จะเรียกเป็นกอง วง ใช้คำว่าวง วงดนตรี วงดนตรีพื้นบ้าน วงดนตรีไทย อันนี้ก็เป็นนามบอกหมวดหมู่ เห็นไหมคะ คำต่อมาคือคำว่ากลุ่ม เช่นกลุ่มนักเรียน ต่อมาก็ คำว่าหมู่ เช่นหมู่ลูกเสือ คำว่ารัฐ หรือว่ารัฐบาล คำว่าคณะ คณะหมอลำ คณะดนตรีก็ได้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คณะรัฐมนตรีก็ได้ คำต่อมาคือคำว่ากอไผ่ คำว่าโขลงช้าง เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมคะ คำต่อมาคือคำว่าฝูงนกพิราบ คำต่อมาคือคำว่าเหล่า ใช้คำว่าเหล่าก็ได้ เหล่าลูกเสือ เหล่าสภากาชาด เหล่าชาวบ้าน อันนี้ก็เป็นคำนามบอกหมวดหมู่เหมือนกัน คำต่อมาคือพวก เห็นไหมคะ พวกสัตว์ พวกนักเรียน พวกคุณครู อันนี้ก็คือคำสมุหนามหรือคำนามบอกหมวดหมู่เหมือนกัน แปลงผัก แปลงผักก็ได้นะคะ ก็คือเขาจะรวมผักหลายๆชนิดมาอยู่ด้วยกัน เราก็เรียกรวมๆกัน หรือว่าเรียกเป็นกลุ่มว่าแปลงผัก ต่อมาคำสุดท้ายนะคะคำว่ากรมพละศึกษา หรือว่ากรมราชวัง อันนี้ก็คือคำนามบอกหมวดหมู่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องชนิดของคำในภาษาไทย ก็คือวันนี้ที่เราเรียนคือคำนาม คำนามมีอยู่5ชนิดใช่ไหมคะนักเรียน เมื่อวันนี้เราเรียนไป3ชนิดก็คือ สามัญนาม วิสามัญนาม แล้วก็สมุหนาม สามัญนามคือคำนามทั่วไป อย่าลืมนะคะ วิสามัญนามคือคำนามชี้เฉพาะ หรือคำนามเฉพาะเจาะจง สมุหนามคือคำนามบอกหมวดหมู่ วันนี้คุณครูโจ้ก็ขอ จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะเรียนคำนามอีก2ชนิดคือลักษณะนามแล้วก็อาการนาม เรามา พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ